นะครับศรีอยุธยา ตั้งแต่รอบแรกแข่งขันมาก็ยังไม่เคยแพ้ใครเข้ารอบด้วยคะแนนเป็นที่หนึ่งในสายในขณะที่LAVAศิษย์วัดกลางนะครับก็ยังไม่เคย แพ้ใครเหมือนกันนะครับเข้ารอบมาด้วยคะแนนเป็นที่หนึ่งในสายเช่นเดียวกันทั้งสองทีมมาอยู่สายเดียวกันนะครับก็อาจจะ มีทีมใดทีมหนึ่งตีตั๋วไปอยุธยาหรือว่าจะไปทั้งสองทีม เอาละครับศรีอยุธยาต้องไปสตาร์ทใน จุดสตาร์ทใหม่นะครับการฟาวทุกครั้งศรีอยุธยาก็กลับไปเริ่มต้นใหม่เอาละครับตอนนี้ วัตถุที่ร่วงต้องกลับมาตั้งใหม่นะครับ นะ วัตถุที่ร่วงใบไม้ถ้าร่วงในเขตสต็อกของใบไม้12ใบก็สามารถที่จะหยิบได้จับได้แต่ถ้าหยิบไปแล้วไปร่วงนะในเขต free space นอกโลกหรือว่าพื้นสนามเนี่ยก็ถือว่าใบไม้ที่ร่วงนั้นเสียเลยนะครับต้องกลับมาตั้งใหม่หุ่นยนต์ต้องกลับไป restart ใหม่ทุกครั้งนะฮะ อันนี้เป็นกติกาที่บัญญัติขึ้น ศรีอยุธยา นะศรีอยุธยาทั้งสองทีมดูแล้วเล่นแต่ไม่ค่อยกดดันเพราะว่าถือว่าในรอบแรกที่ผ่านมาทั้งสองทีมก็สามารถที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้เก็บ3คะแนนไว้ แล้วทีมละ1ทีมละ3คะแนนอันนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับถ้าชนะอีกครั้งนี้ คะแนนจะเป็นบวกเพิ่ม โอกาสเข้ารอบที่ตัวไปอยุธยาก็มีค่า ค่อนข้างสูงนะครับศรีอยุธยาเก็บไปทีม4ใบ เดี๋ยวเราจะได้เห็นศรีอยุธยาหุ่นยนต์ทำงานก็ทำงานค่อนข้างลงตัวนะครับถึงแม้ว่าจะช้า นะช้าแต่ก็สามารถที่จะทำคะแนนได้นะครับในขณะที่ทีมLAVAศิษย์วัดกลาง นะฮะ บังคับคุมภาพหุ่นยนต์ใช้จอยสติ๊กแบบไม่เหมือนใครนะครับมีสองมือเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา ก็บังคับง่ายนะครับบังคับง่ายแต่ว่า speed อาจจะ control ไม่เป็นไปตามเวลาที่ควบคุมไว้ ดูนะครับการวางวัตถุใบไม้ให้กับหุ่นยนต์ตัวนั้น ก็วางนะ ค่อยๆนะครับค่อยๆในขณะที่ศรีอยุธยานะครับก็ retire หุ่นยนต์อัตโนมัติเพื่อที่